สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั๊มถูกใจโพสต์ Facebook นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งโพสต์ อ่าวิดีโอคลิปเรียวก็ได้เช่นกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ KMM-TH นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับเมื่อทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แต่หากใครนะครับที่มี Gmail อยู่แล้ว หรือไม่ต้องการกรอกข้อมูลนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกได้จากด้านล่างนี้เลยนะครับ เมื่อเราทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อทำการลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการมากมายเลยนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ ที่ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะบางบริการนะครับ สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมา สอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ใครสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ก็เลือกเป็น รวบรวมบริการได้เลยนะครับ จากนั้นก็ผมจะเลือกเป็นบริการแรกเลยแล้วกันนะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดที่มีไว้ให้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ วิธีการนำลิงก์มาใส่นะก็ง่ายมากนะครับ ให้เราไปที่ Facebook นะครับ ทำการเลือกโพสต์ที่ต้องการนะครับ คลิกตรงวันหรือเวลานะครับ จากนั้นเปิดสถานะโพสต์นะครับ ให้เป็นสาธารณะนะครับ เมื่อทำการปั๊มเสร็จแล้วก็สามารถปิดได้ตามปกตินะครับ ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณไลค์ที่ต้องการนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ที่ผมสาธิตให้ดูอยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยแล้วกันนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความจากเว็บไซต์ขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับที่ไม่สะดวกนะครับ ก็ลองติดต่อกันไปดูได้นะครับ เกิดปัญหานะครับ แล้วจะมีรายละเอียดที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ โดยรายละเอียดพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาย้อนดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีเลขอ่าออเดอร์ของเรานะครับ ที่เราได้ที่ทางเว็บไซต์ได้ให้มานะครับ เราสามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับ ที่เราได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นปริมาณค่าบริการแล้วก็ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ในช่วงนี้รอดำเนินการนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทั้งหมดให้ฟังนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็มาที่เติมเงินนะครับ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกเหมือนกันนะครับ ว่าเราต้องการส อ่า สแกนแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code เหมือนกันนะครับ True Money กสิกรนะครับ ไทยพาณิชย์นะครับ กรุงศรี มีทุกธนาคารเลยนะครับ หรือบุญเติมก็มีเช่นกันนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นแนบสลิปธนาคารนะครับ เมื่อเราทำการโอน อ่า ตามบัญชีนี้เสร็จแล้วก็ให้เราเอาสลิปมาแนบในนี้และทำการยืนยันนะครับ ระบบก็จะทำการเพิ่มเงินให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็จะมีอั่งเปา Wallet นะครับ ให้เรานำลิงก์ไปใส่นะครับ แล้วก็มีคริปโตนะครับ ซึ่งมี อ่า เหรียญให้เราเลือกถึง ห้า เหรียญด้วยกันนะครับ สี่ เหรียญด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการนะครับ ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะครับ เราสามารถค้นหาได้นะครับ ว่าเราต้องการ อ่า บริการอะไรนะครับ ก็พิมพ์กันไปนะครับ หรือว่าจะมาเลือกได้นะครับ เพียงแค่กดเข้าไปนะ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ หากต้องการคำอธิบายมากขึ้นนะครับ ก็สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ หรือต้องการสั่งซื้อก็สามารถกดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ บริการนี้ก็ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการนะครับ อ่า หารายได้เสริมนะครับ ก็จะเป็นบริ อ่า บริการเราจะได้อัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ได้ใช้บริการนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ อ่า ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ส่งต่อนะครับ หาก อ่า เพื่อนเรานะครับที่แนะนำไปนะครับ ได้ทำการสมัครจากลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากอัตราทั้งหมดนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่ามีคนสมัครจากลิงก์นี้กี่คนแล้วนะครับ แล้วมีรายได้รวมเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปลองทำตามกันดูได้นะครับ ยิ่งมีเพื่อนเยอะนะครับ ก็ยิ่งได้ยอดเยอะนะครับ อย่างผมก็ได้มา หกพัน กว่าแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางช่องทางมือถือนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมี อ่า ทาง Google Play นะครับสำหรับ Android นะครับ ตอนนี้ส่วนของ อ่า Apple นะครับ ก็ยังการอัปเดตกันอยู่นะครับ ก็สะดวกนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่หน้าแรกเลยนะครับ ก็จะมีนะครับ ติดต่อแอดมินอยู่ด้านบนนะครับ การติดต่อแอดมินก็จะมีทางสองช่องทางนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็แอดไปได้ตามนี้เลยนะครับ หรือตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็น อ่า หัวข้อเรื่องนะครับ เกี่ยวกับการ การสั่งซื้อ การเติมเงินหรือว่าอะไรนะครับ แล้วให้ใส่รหัส อ่า ออเดอร์ของเราไปนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการเลือกนะครับ ว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ หรือต้องการให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์สาเหตุไปได้นะครับ หรือต้องการอธิบายอะไรนะครับ หรือสามารถแนบรูปได้เช่นกันนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถ อ่า แนบรูปไปได้เลยนะครับ ถ้ามีนะครับ จากนั้นทำการกดส่งตั๋วนะครับ แอดมินก็จะทำการมาตอบอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูกันบ้างนะครับว่า อ่า บริการที่เราได้สั่งซื้อไปขึ้นหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปไม่ถึง สิบ นาทีเองนะครับ ก็ไวมากๆนะครับ แล้วก็ถูกด้วยนะครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับ ต้องการเพิ่มไลค์ให้แก่โพสต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ